สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ เสียงธรรมนำชีวิต บทเพลงความรัก พบผู้ประจำวัน Amazing Math ผู้บริหารสำนักเรียน หยุด ห้า นาทีเพื่ออ่านถวายเจ้าฟ้ายอดนักอ่าน ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยสำนวนว่า สิบแปด มงกุฎอ่านว่า สิบแปด มงกุฎหมายถึง มิจฉาชีพหรือผู้ที่ทำมาหากินโดยใช้เล่ห์เหลี่ยม กลอุบายหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อ ตัวอย่างประโยค ชาวบ้านพากันไปแจ้งความที่ถูกพวก สิบแปด มงกุฎหลอกขายรถยนต์ที่แท้เป็นรถที่เคยจมน้ำ รวมมูลค่าเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ สำนวนว่า สิบแปด มงกุฎอ่านว่า สิบแปด มงกุฎหมายถึง มิจฉาชีพหรือผู้ที่ทำมาหากินโดยใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อ ตัวอย่างประโยค ชาวบ้านพากันไปแจ้งความที่ถูกพวก สิบแปด มงกุฎหลอกขายรถยนต์ที่แท้เป็นรถที่เคยจมน้ำ รวมมูลค่าเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
How much กับคำว่า how many นะคะ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันแปลว่าเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ทีนี้อย่างหนึ่งที่มันแตกต่างกันนะคะ ก็คือคำว่า how much เราใช้กับคำนามที่มันนับไม่ได้ อย่างเช่น how much time do you have คุณมีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่ หรือ how much money did you spend คุณใช้เงินไปมากเท่าไหร่แล้ว หรือ how much sugar would you like in your tea คุณจะเอาน้ำตาลเท่าไหร่กี่ก้อนอะไรก็ว่าไป นอกจากนั้นเนี่ย how much ยังใช้ถามราคาได้ด้วยนะ เช่น how much is it มันราคาเท่าไหร่ หรือว่า how much does it cost มันราคาเท่าไหร่นะคะ ส่วนคำว่า how many นักเรียนจะต้องตามด้วยคำนามที่นับได้ เช่น how many students are there in the room มีนักเรียนอยู่ในห้องนี้กี่คน how many people แบบนี้ how many pencils how many ตามด้วยคำนามที่นับได้ มันก็จะเป็นการบอกจำนวนเหมือนกับคำว่า how much นั่นแหละ เพราะฉะนั้น how much ตามด้วยคำนามที่มันนับไม่ได้นะคะ หรือว่าถามราคา และ how many ตามด้วยคำนามที่นับได้นะคะ ปกติก็จะเติม s เนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ ทะทะโตปุญญังปะวัฏฐติ แปลว่าบุญย่อมเจริญแก่ผู้ให้ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า ทะทะโตปุญญังปะวัฏฐติ แปลว่าบุญย่อมเจริญแก่ผู้ให้ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการบทเพลงความรักวันนี้ ขอเชิญรับฟังบทเพลง บ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเย็น อยากเห็นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสามสามเซน แม้กระนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัด นี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง ถ้าธงไตรลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงชาติธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อธนากรลอดรักษาหรือครูอาร์ฟวันนี้จะมานำเสนอชุดวิดีทัศน์เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้ เกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ในตอนที่มีชื่อว่าการเกษตร ขอเชิญนักเรียนติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ วันนี้ครูก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ชีวิตที่ดี และอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล เกษตรกรก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาตามแนวทาง เอส ดี จี ได้เช่นกัน ภาคการเกษตรมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคมไทยมาอย่างยาวนาน โดยผลิตสินค้าเกษตรและอาหารสำหรับการบริโภคภายในประเทศและการส่งออก นอกจากนี้ ภาคการเกษตรยังมีบทบาทสำคัญในการจ้างงาน โดยสถิติของธนาคารแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่า ร้อยละ สามสิบ ของกำลังแรงงานทั้งประเทศ อยู่ในภาคการเกษตร และมีการใช้ที่ดินทำการเกษตรครอบคลุมถึงร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ทั้งหมด แต่ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ จี ดี พี ภาคการเกษตร มีมูลค่าเพียงร้อยละสิบของ จี ดี พี รวม และยังมีอัตราการเติบโตช้า และเปราะบางกว่าเศรษฐกิจอื่นๆของประเทศ เนื่องจากสินค้าเกษตรและอาหารจะแปรผันตามสภาพภูมิอากาศและราคาตลาดโลก แล้ว เอส ดี จี จะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรไทยอย่างไร ทำแล้วสามารถเพิ่มรายได้ได้จริงหรือไม่ การทำเกษตรในปัจจุบันมีวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรจำนวนมาก เช่น ฟางข้าว กากอ้อย และทลายปาล์ม ถ้าหากกำจัดด้วยการเผา จะสร้างมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม แต่วัสดุเหลือทิ้งเหล่านี้มีมูลค่าและมีประโยชน์มากกว่าที่คิด โดยนำไปเปลี่ยนให้เป็นชีวมวล หรือไบโอแมส เพื่อผลิตเป็นพลังงานสะอาด และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากขึ้น แล้วถ้าเกษตรกรหันมาทำเกษตรกรรมยั่งยืนตามแนวทาง เอส ดี จี จะคุ้มค่ากับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ และมีผลกระทบรุนแรงในหลายมิติ ทั้งต่อสุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภค ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งดิน น้ำ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆในระยะยาว รายงานสถานการณ์โรคและภัยสุขภาพจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของกระทรวงสาธารณสุขพบว่า ผู้ป่วยจากพิษสารเคมีกำจัดศัตรูพืช มีจำนวนถึง หกพันเจ็ดสิบห้า ราย คิดเป็นอัตราป่วยเท่ากับ สิบจุดศูนย์สี่ ต่อประชากรแสนราย โดยมีสาเหตุจากกลุ่มสารกำจัดแมลงมากที่สุด รองลงมาคือกลุ่มสารกำจัดศัตรูพืชอื่น และกลุ่มสารกำจัดวัชพืช นอกจากนี้ ปัญหาสารเคมีตกค้างอยู่ในผลผลิตทางการเกษตร ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภค ที่จะสะสมต่อเนื่อง จนก่อให้เกิดโรคร้ายแรงได้ ด้วยเหตุนี้ การทำเกษตรกรรมยั่งยืน จะเป็นแนวทางลดผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ทั้งยังสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นในระยะยาว เกษตรกรรมยั่งยืน คือระบบเกษตรที่ครอบคลุมวิถีชีวิตเกษตรกร กระบวนการผลิต และการจัดการทุกรูปแบบ เพื่อให้เกิดความสมดุลทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศ ซึ่งนำไปสู่การพึ่งตนเองและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและผู้บริโภค โดยมีรูปแบบเช่น ระบบเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมี ระบบเกษตรที่เน้นการจัดการพื้นที่ และวนเกษตร ซึ่งการเปลี่ยนจากการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวแบบเดิม ให้มีความหลากหลายมากขึ้น หรือการลดใช้สารเคมี จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการเกษตรได้ นอกจากนี้ผลผลิตปลอดสารเคมีและสารตกค้างจะมีมูลค่าที่มากขึ้นในตลาดใหม่ๆโดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพและตลาดต่างประเทศซึ่งจะช่วยสร้างผลกำไรให้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้น เมื่อลดการใช้สารเคมีทั้งยาฆ่าแมลงและปุ๋ยสิ่งแวดล้อมโดยรวมเช่นดินน้ำก็จะกลับมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภคก็ดีขึ้น ซึ่งในท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆจะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนของภาคการเกษตรและพลังงานของประเทศได้ เอส ดี จี จึงไม่ใช่เรื่องใกล้ตัว แต่เป็นเรื่องของเราทุกคนที่มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงให้โลกน่าอยู่มากขึ้น เกษตรกรกับ เอส ดี จี สามารถเดินไปในทิศทางเดียวกันได้ แม้จะเป็นก้าวเล็กๆแต่นั่นอาจหมายถึงการมีสุขภาพที่ดี อากาศที่บริสุทธิ์และสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ พร้อมส่งต่อคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดีไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานร่วมคิดร่วมทำร่วมปรับเปลี่ยนสู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Amazing Math ขอนำเสนอเทคนิคการบวกเลขที่เรียงต่อกัน สิบ จำนวนนะคะ ซึ่งจะมีแนวคิดอยู่ สอง ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คำตอบตัวหน้าคือจำนวนที่ ห้า ขั้นตอนที่ สอง คำตอบสุดท้ายคือเลข ห้า ดูจากตัวอย่างที่ หนึ่ง นะคะ หนึ่งบวกสองบวกสามเรียงต่อกันจนถึงเลขสิบนะคะ หาคำตอบได้โดยนำจำนวนที่ ห้า ในที่นี้คือ ห้า ไว้ข้างหน้า ส่วนตัวท้ายคือ ห้า ดังนั้นเลข หนึ่ง สอง สาม บวกกัน สิบ จำนวนจะได้คำตอบเท่ากับ ห้าสิบห้า ค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ สิบแปด บวก สิบเก้า เรียงต่อกันจนถึง ยี่สิบเจ็ด หาคำตอบได้โดยนำจำนวนที่ ห้า ในที่นี้คือ ยี่สิบสอง ไว้ข้างหน้า ส่วนตัวท้ายคือเลข ห้า ดังนั้น สิบแปด บวก สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด จะได้คำตอบเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ หกสิบห้า บวก หกสิบหก บวก หกสิบเจ็ด ต่อไปจนถึง เจ็ดสิบสี่ หาคำตอบได้โดยนำจำนวนที่ ห้า ในที่นี้คือ หกสิบเก้า ไว้ข้างหน้า ตัวสุดท้ายคือ ห้า ดังนั้นคำตอบของ หกสิบห้า บวก หกสิบหก เรียงต่อกันจนถึง เจ็ดสิบสี่ จะได้คำตอบเท่ากับ หกร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวก หนึ่งร้อยสามสิบสาม เรียงต่อกัน สิบ จำนวนนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หาคำตอบได้โดยนำจำนวนที่ ห้า ในที่นี้คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก ไว้ข้างหน้านะคะ ส่วนตัวท้ายคือ ห้า ดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวก หนึ่งร้อยสามสิบสาม เรียงต่อกัน สิบ จำนวนจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ วันนี้รายการ Amazing Math ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกับรายการ Amazing Math ได้ใหม่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เปิดใจอภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร มองออกไปก็คนไทยทางนั้นพูดภาษาเดียวกันเข้าใจกันง่ายๆรักกันเถิดลูกหลานเอ๋ยจำได้ไหมคำที่พ่อสอนไว้มีอะไรให้แบ่งปัน เปิดใจ อภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร กลับมาเป็นคนไทยที่รักกันเหนือใต้กลางอีสานออกตกนั้นจงรวมใจ เป็นหนึ่งเดียวจับมือกันก้าวเดินไปตามรอยทางพ่อวางไว้ด้วยหัวใจที่พอเพียงเปิดใจอภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร เปิดใจ อภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ ใคร กลับมาเป็นคนไทยที่รักกันเหนือใต้กลางอีสานออกตกนั้นจงรวมใจ เป็นหนึ่งเดียวจับมือกันก้าวเดินไปตามรอยทางพอวางไว้ด้วยหัวใจที่พอเพียงเปิดใจ อภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งต่อมนุษย์อย่างเราๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นวันสำคัญสำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของเรา นั่นก็คือ วันอนุรักษ์น้ำของโลกนั่นเองค่ะ วันนี้รายการหยุดอ่าน ห้า นาทีจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับวันอนุรักษ์น้ำโลกกันค่ะ เพราะน้ำมีความจำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ทำให้น้ำมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะใช้ในเรื่องการอุปโภคและบริโภค เพียงแค่เราขาดน้ำไปหนึ่งวัน ความกระหายและความทรมานก็บังเกิดขึ้น และทำให้นึกถึงประเทศที่แห้งแล้งทำให้ยิ่งคิดว่าหากไม่มีน้ำเพียงวันเดียวเราจะอยู่ได้หรือไม่ เพียงแค่นี้ก็ยิ่งเห็นความสำคัญของน้ำเข้าไปใหญ่ แต่กระนั้นผู้คนมากมายก็ยังคงใช้น้ำแบบไม่กลัวจะหมดไปจากโลกกันเลยทีเดียว ประวัติวันน้ำโลกตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปี เป็นวัน World Water Day หรือวันอนุรักษ์น้ำโลก ซึ่งถือ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของมวลมนุษยชาติเลยทีเดียว เพราะมนุษย์เราต้องใช้ทรัพยากรนี้ในการดำรงชีวิต ทรัพยากรที่ว่านี้ก็คือน้ำนั่นเอง วันอนุรักษ์น้ำโลกมีจุดเริ่มต้นจากการประชุมเรื่องสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาแห่งสหประชาชาติที่เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่มีเนื้อหาสำคัญ โดยตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรน้ำของมนุษย์ จึงมีแนวคิดที่จะจัดกิจกรรม ที่จะเป็นแผนแม่บทให้ประเทศต่างๆทั่วโลกได้เฝ้าระวังทรัพยากรน้ำในประเทศนั้นๆ และในวันนั้นเองสมัชชาทั่วไปแห่งสหประชาชาติก็ได้ออกประกาศให้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปีเป็นวัน World Water Day หรือวันอนุรักษ์น้ำโลก
สิ่งที่ควรทำต่อวันน้ำโลก เพื่อระลึกถึงความสำคัญของน้ำ ซึ่งเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในโลก อีกทั้งยังเป็นตัวกระตุ้น ให้เกิดการตื่นตัวในมวลมนุษยชาติ ในเรื่องการอนุรักษ์น้ำอีกด้วย หนึ่ง การอาบน้ำ การใช้ฝักบัวจะสิ้นเปลืองน้ำน้อยที่สุด รูฝักบัวยิ่งเล็ก ยิ่งประหยัดน้ำ และหากใช้อ่างอาบน้ำจะใช้น้ำถึง หนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อย ลิตร สอง การแปรงฟัน การใช้น้ำบ้วนปากและแปรงฟัน โดยใช้แก้วจะใช้น้ำเพียง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ลิตร การปล่อยน้ำให้ไหลจากก๊อกตลอดการแปรงฟันจะใช้น้ำถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรต่อครั้ง สาม การล้างถ้วยชามภาชนะ ใช้กระดาษเช็ดคราบสกปรกออกก่อน แล้วล้างพร้อมกันในอ่างอาบน้ำ ขออภัยค่ะ ในอ่างน้ำ จะประหยัดเวลา ประหยัดน้ำ และให้ความสะอาดมากกว่าล้างจากก๊อกโดยตรง ซึ่งจะสิ้นเปลืองน้ำ เก้า ลิตรต่อนาที สี่ การล้างผักผลไม้ ใช้ภาชนะรองน้ำเท่าที่จำเป็น ล้างผักผลไม้ได้สะอาด และประหยัดกว่าเปิดล้างจากก๊อกโดยตรง ถ้าเป็นภาชนะที่ยกย้ายได้ ยังนำน้ำไปรดน้ำต้นไม้ได้ด้วย ห้า การเช็ดพื้น ควรใช้ภาชนะรองน้ำและซักล้างอุปกรณ์ในภาชนะก่อนที่จะนำไปเช็ดถู จะใช้น้ำน้อยกว่าการใช้สายยางฉีดทำความสะอาดพื้นโดยตรง หก การรดน้ำต้นไม้ ควรใช้ฝักบัวรดน้ำต้นไม้ แทน การใช้สายยางต่อจากก๊อกโดยตรง หากเป็นพื้นที่บริเวณกว้างก็ควรใช้สปริงเกอร์ หรือใช้น้ำที่เหลือจากกิจกรรมอื่นๆ มารดต้นไม้ก็จะช่วยประหยัดน้ำลงได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สาระความรู้ที่พวกเรานำมาฝากในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆ จะนำไปปฏิบัติตาม เพื่อช่วยกันรักษาทรัพยากรให้คงอยู่กับเราตลอดไป สำหรับวันนี้รายการหยุดอ่านห้านาทีต้องขอลาไปก่อน แล้วพบใหม่ปีการแล้วพบกันใหม่ปีการศึกษาหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา